ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกคนครับผม อ่ะมาตามโค้งสุดท้ายกับพ่อแต้มกันพี่น้อง พ่อแต้มจะให้โค้งสุดท้ายหรือ บ่โค้งสุดท้ายพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อ่ะมาติดตามรับชมกันเด้อพี่น้อง อ่ะกลับมามื้อนี้พ่อแต้ม ออก แนวทางนอกพื้นที่คือสัญจรพี่น้องที่ครับผม ก็เรียกว่าสัญจรแล้วพ่อแต้มเนาะอ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม แนวทางสัญจรนี่เหรอนี่
เอามีหอดแนวทางสัญจรบ่
นี่ตัว
โอ้พ่อแต้มสวัสดีครับผมอ้าวพ่อแต้มที่มาแบ่งปันแนวทางสัญจร
หวยสัญจร
เอาหวยสัญจรเด้อพี่น้องเด้อ หวยสัญจรของพ่อแต้ม
โค้งสุดท้ายเนาะพ่อแต้ม
โค้งสุดท้าย
เน้นย้ำชุดบนล่างนะพ่อเนาะ
ครับผม
ชุดบนล่างโค้งสุดท้าย
เอาก็มามากหลายหน้าหลายตาได้
ตาที่เรา
เก่งในด่านตัวเลขกัน
นี่ครับเสี้ยนไชว่านเฮานะพี่น้อง
ได้มาร่วมตัวกันได้โอกาสมาเจอกันพอดี
ครับผม
ธรรมดาเดินทางไปหาพ่ออยู่บ้านพุ่นแล้วครับผม
บ่อันนี้บังเอิญมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้พ่อเพิ่นออกนอกพื้นที่
โดนๆพบกันเที่ยหนึ่ง
บ่บ่เนาะ
อ่าเพิ่น
นะแม่
เอ็กพอร์ตอยู่กันพ่อนะ
ให้ขอดอยู่
เอ็กพอร์ตอยู่
จริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชม เลขสุดยอดก็คือว่า
เอารถเนาะครับเนาะ
อ่า
ครับผม
สิบหก
พอ เอฟ ซี ว่าพ่อแต้มบริไล่อยู่แล้วครับผม
บ่มีกัดเนาะครับ
บ่มีกัด
ให้อยากให้ เอฟ ซี มันถึงเนาะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันปล่อยตัวเลขเก่า
คือจังจวดจาดใส่เก้าหนึ่งให้เก้าห้า
เต็มๆเลยครับ
เก้าหาคนเนี่ยนี่
ลุยเลย
เก้าแปดทั้งหลายเก้าหาเด้อ
โค้งสุดท้ายบ่ต้องเขียนเอาโค้งสุดท้ายเนาะ
อ่าครับ
ครับผม
ในคลิปนี้จะร่วมชุดบนล่างไปเลยครับพี่น้อง ชุดบนชุดล่างนะครับนะครับสรุปไปเลยครับพ่อแต้ม
ไอ้ เอฟ ซี ของจริงๆแล้วเนาะ ว่าพ่อแต้ม ไปเบิ่ง
โอ้หมดละมันขีดหมดมือเด้
เงินเดือนละแสน
โอ้บ่คักเนาะ
พ่อบ่บอกหยังก่อนบ่เขียนเลยบ่
เอาเลยครับเอาเลย
ครับ
เลขวันที่ออกแล้วมื้ออื่น
บ่
วันที่สิบหก
เอาบ่บอกหยังเลยนะครับ ตั้งกองทากันแล้วนะครับ
บ่ได้ขังไว้คือหมู่เขาบ่พ่อแต้ม
บัว
บ่ได้ใส่ตุ่มใส่แองไว้บ่
พ่อแต้ม
ซุ่มเขา
พ่อแต้มเพิ่นเลขเพิ่นเก่ง เลขเก่งบ่ต้องบอกหลายบ่ต้องทางใส่ซุ่มถือเป็นถือ
บ่ต้องใส่วงทอง
บ่ได้การันตีว่าใส่แองใส่โอ่งไว้คือเขาเนาะ
สูตรเพิ่นนี่เดือนดีตลอดนะครับท่านผู้ชม
อ่าครับผม วิ่งบนห้ากับแปด
ครับ
เอาละ ถืองวดนี้มีเฮ ไปจุกันในห้อง
เนี่ยครับ
ไปจูเนื้อเด้อ
ดูเนี่ยหมดแล้วบ้านพ่อแต้มหมดแล้ว
เนาะ ไปบ้านพ่อแต้มนะคะเนาะ
ถือซับตัวแต่งงานใหม่ซะบ่
อ่า
เอา
เออ
เอามือนี้มือหยังคือแต่งงานไป
เอาแต่งกับเจ้าสาวผู้เก่าแหล้วบ่
ผู้สาวผู้เก่าล่ะแต่งใหม่
อ่าแต่งไม่สิ
สาธุมันถือมันแต่งในกูเด้แน่เนาะ
ครับแบบว่าแต่งรอบก่อนนี่นะครับ
แต่ง
แขกเรือที่เพิ่นได้มางานนะครับ เพิ่นก็ได้ตำหนิไป
ว่า
สายฟ้าก็เลยบอกว่าเดี๋ยว อ่ารอบนี้นะครับคันมีผิดพลาดหยังก็กราบขอโทษขออภัยคันแต่งใหม่นะครับเพิ่นสิเฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับผม
เอากินหลายเก่าๆนะครับ
แม่นครับ
กินให้มันเบิดบานเลยบอก
ครับชุดบนพ่อแต้มครับผม
แนว
วันนี้ถือจะสามสิบล้านเด้อ
บนห้าวิ่งห้ากับแปดนะครับเนาะหลักร้อยพอ
เอาลัก ร้อยบาทนี้
หลักร้อยก็มีมาก
เอ้าบาน
ให้ผลลักร้อยพร้อมพี่น้องที่
แต่ว่าหลักร้อยสิสิบ่จับนี่ให้ได้อเอาไปจับ
เอาไปจับเอาเอง
เออเพราะว่ามันสิเตรียมหน้ากระดาษก่อน
สี่
หลักร้อยสี่กับเจ็ด
สี่กับเจ็ด
เอา ละเขาเรียก
สี่ห้าสองสี่ห้าสามนั่นก็ว่ากัน
ครับ
ค่ะ
เจ็ดห้าสองเจ็ดห้าสาม
แม่นครับ
เจ็ดห้าแปดเจ็ดห้าเก้าสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าท่านผู้ชมหลักร้อยจับใส่เอา
ครับจับเสีย
โอ้ยถ้ามันสี่หาถ้ามันสี่หาสองนี่โอ้ยเลขเพิ่นเอาเหรียญ
ก็ได้เด้
อ๋อเลขเพิ่นเอาเหรียญ
จับได้ได้สี่ห้าสองสี่ห้าสามสี่ห้าแปดก็เลยไปจับเจ็ดเซรั่มเมนมาแล้วกัน
ครับ
นี่คือ
เลขอยู่ทางไหนล่ะพ่อเพชร
นี่ล่างเนาะ
เลขมันทางไหนอีก
โอ้มีเด็ดขนาด
มีเด็ดมี
มีเด็ด
เข้ามาแล้วสี่
เด็ดที่ใดก็บ่รู้ล่ะเด็ดสู้พ่อแต้มบ่ได้ดอกนี่คลิปนี่
แมน
อืม
จังได๋
ชั่วโมงนี้ต้องยอมพอเตรียมไปก่อน
ชั่วโมงนี่เด็ดบ่เด็ดก็สร้างต้องพ่อแต้มเลย
แมนแมนอยู่สู่เซียนไสบ้านบ่ได้ดอก
คันแม่นนั่นทายแล้วนั่นผมขอด้วยกระดาษแผ่นนี้
เป็นยัง
ผมจะไปขังใส่แองไว้คือกันล่ะ
ขังขังใส่ซุ่มซะใส่แองมันจะเปียกน้ำอ่า
ขังขึ้นเล็กหน่อยไปแล้วเนาะ
ล่างวิ่งเกียรติ
เอาละเก็บเขาก็เล็กสายป่านอยู่ด้วยนี่เก็บ
รถตูดอยู่บ่
แสดงว่าตัวเลขมันกับอะไร
รถตูดรถอยู่อยู่บ่เศร้ารถยับตะกล้องน้ำพ่อปานปูสามแปดเอารถ
เดี๋ยวบอกให้กันพ่อแต้มเลยสุดยอด
เจ็ดสามท่านผู้ชมล่างวิ่งเจ็ดตัวเดียว
ตรงซื้อพ่อแต้มก็งามงาม
พอเก้าแปดคือเบาๆน้ำมูเนาะ
ครับฟัง
บ่มาบอกบ่มาบอก
มาบ่
พ่อเขาเปียดบ่มาครับผม
บ่แม่นบ่ถือเลขเจ้าของซื้อไว้บ่เนาะที่ยังนิ่งคักเนี่ยนะนะ
ครับท่านผู้ชมเนาะ
เอานะครับผมจะได้กับ
เจ็ดสาม เจ็ดสี่
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับ เอฟ ซี พอ
เอาละ
พอแต้มนะครับ เอฟ ซี พอเก้าแปดแล้วก็เอฟ
เดอะสกาว Channel
ซีพอเพชรนะครับ เอฟ ซี เบ้าเทา เอฟ ซี เดือนสกาว เอฟ ซี สายฟ้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามดอลลาร์ไว้ในเด้อ
ปากหวานเห็นเนาะเดือดลาดเนาะ
บัดชีวานะพี่น้องที่
ก็ อย่าลืมก็อย่าลืมพิเศษเพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อส่องน้อยๆอันค่ำแม่นนั่นไก่น้อยกำลังหัดเก็บ
อ่ะครับเน้นเน้นล่างสามเจ็ดสามสี่มันออกมาแต่
เจ็ดสามเจ็ดสาม
เจ็ด
โอ้เจ็ดสาม
เจ็ดสี่
เอาสิบ่ออกตัวเก่า
ตีบ่ว่า
ทีมงานรวยหลาย
เพราะว่าเพราะว่าตีลังกาอ่านนะพี่น้องที่กับผม
แม่นบ่ตีก็อ่านผิด
มันบ่ถือเลขเจ้าของมัน
ก็ถือเลขเจ้าของและอ่านผิด
บ่เออบ่อ่านหมู่
เอาพี่น้องที่ครับผม
นะครับผม
เน้นล่างนะครับ ผมเจ็ดสามเจ็ดสี่วิ่งเจ็ดนะครับ ผม
มาหาปู
ส่วนบน ส่วนบนพ่อแต้มเน้นให้บ่นี่ นี่ตัวเน้นบ่พ่อแต้มหรือเท่าๆกันเลย
มันงามทั้งสองตัวไหม
มันงามเบิดติ
เออ
สองตัวเลนสี่คู่
เออนั่นหากับแปดนี่ไหมมันเลยตัดบ่ได้ไหม
ครับผมได้เน้นบ่ได้
ไม่เน้นบ่ได้
เอาแต่ในใจพ่อแต้มนี่มักตัวใดเอาเอาสักสักคู่หนึง
มักสองตัวนี้
ครับผม
พ่อแต้ม
อ๋อห้าสองกับห้าแปด
มัก ห้าสองกับห้าแปด
แม่นครับ
งวดที่แล้วพ่อแต้มคือวงไห้เก้าสองมักบอก หรือจังไหน
มันมักกับถึงเทือมันมักถือกันมีเนาะ
เขาเต็มเต็มๆเนาะ
ครับ แต่ว่าตัวนี้แตัวก่อนมันจะมีหกความแม่นบ่
ครับผม
สามหกสี่
ค่ะ
วันนี้โค้งสุดท้ายถึงบ่มีหกแล้ว
ครับ
มีแต่เจ็ดตัวเดียวล่าง
ค่ะ
คัดแล้วคัดอีกเนาะครับเนาะ
แม่นคัดกันแล้วเจ็ดนี่วิ่งได้เลยล่าง
ครับ
วิ่งหลายได้หลาย
ให้จักเปอร์เซ็นต์คือกระจอบ่ห้าเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ผมคัดแล้วคัดอีกสำหรับผู้บริโภคเนาะ
แม่นตัวกันตัวรองแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ครับ
เด่นก็คือเจ็ดสามเจ็ดสี่
อ่า
อืม
อย่าลืมหลักร้อยสี่กับเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมหลักร้อยชุดบนสี่กับเจ็ด
หันมา
ครับ
อันนั้นอันอันเจ็ดอันเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งตะก่อนบ่
เออร่องไว้ซื่อๆ
เออตะก่อน
ตะกอน
เออ
เอาพ่อแต้มจับขึ้นมา
ฮะ
เอฟซีมันแคปหน้าจอให้
เอาครับ
โค้งสุดท้ายให้พ่อแต้มเน้นย้
อ่า
ให้แล้ว
แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะพ่อแต้มครับสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเน้นๆครับ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดบนครับ เด่นวิ่ง ห้า กับ แปด ครับพ่อแต้มมาเด่นเท่ากันด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ชุดหลัก ห้า ห้า สอง ห้า สาม ครับ ห้า แปด ห้า เก้า นะครับผม
หลักร้อย
หลักร้อยครับ
บ่จับไว้ให้มันปิว
เด่นที่ สี่ กับ เจ็ด นะครับเนาะสี่กับ เจ็ดเด้อครับ พอคุณว่า
ครับ
จับใส่เอาพี่น้องจะ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า สาม สี่ ห้า แปด สี่ ห้า เก้า หรือ เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า เก้า ครับชุดล่าง เจ็ด เม็ดเดียวนะครับเนาะครับพอแต้มปล่อยก่อนหน้านี้คือเด่น เจ็ด กับ หก ครับโค้งสุดท้ายฟันไปที่ เจ็ด เม็ดเดียว
ครับผม
เจ็ด สาม เจ็ด สี่ ตัวเน้นครับ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ตะก่อนหรือตัวรองนะครับเนาะพอเพชรเพิ่นมานะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอ
เอา
นี่ครับ
ลาพร้อมกันกับเบาเถาเลยฝากติดตามช่องเดือดสกาวชาแนลน้ำ
ครับผม
เจ็ดตัวด้วยเด้อครับเด้อพี่น้อง
ทุกๆช่องนะพี่น้องที่
ช่องเด้อครับนะครับเนาะ
แต่ว่าพอเตรียมรถลงมาอยู่แต่ข้างกินเห็นหนาเอ
ไงขึ้นเนี่ย
อ
แอดก็สิบ่ได้อ่านเด้อเพราะว่าสายพานรถไถมันย่าน
โชคดีโชคมาน้ำนะครับ
เอาติดตามช่องพ่อแต้มน้ำแน่
ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสุขุมสุขคนเด้อครับทุกช่องครับ เอฟ ซี แฟนครับ
เอา
ทุกท่านนะครับ
ขอบคุณพ่อแต้มพ่อแต้มมีหยังฝากบอก เอฟ ซี บ่
เอาให้โซกๆกันมันกันครับวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์หกหกนี่ครับเนาะ
ครับ
ฝากช่องน้ำเลยพ่อ
ครับฝากช่องพ่อแต้มผ้ารวยนั่นแหละครับ
ครับผม
เออ
เอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ครับผมหลังจากที่บ่าวเถาล่าแล้วนะครับดอลลาร์ซิล่าด้วย
ครับผม
ครับ
เอาทุกช่องได้แล้ว
กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะครับ
ครับผม
พ่อแต้มพารวยนะครับพ่อเพชรพารวยพ่อเก้าแปดพารวยนะครับเรือนสกาว
ครับ
สายฟ้าบ่าวเท่าแม่หมูดอลลาร์นะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ มักบ่มักจังใดพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ
ห่วยบ่ตัดที่ยางวนยาง
ที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับและกับทีมงานทุกคนนะครับ ผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
ครับดอลลาร์สวัสดีแอดเก้าแปดพารวยก็สวัสดีครับผม
ครับ
เขียนมันเปลี่ยนมามันนั่นคักหลาย